สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ หยุดยาวนี้เรามาแคมปิ้งกันที่นี่นะคะ พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีวิวสวยบรรยากาศดีๆนะคะ มีลานแคมปิ้งให้ด้วยนะคะ ก็เรามาแคมปิ้งกันที่นี่หนึ่งคืนค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็เจอบรรยากาศดีๆเลยนะคะ วิวสวยๆนะคะ อ่า เข้ากับอาหารเช้านะคะ ที่เรากำลังจะทำกันนะคะ โดยมีเมนู สี่ เมนูง่ายๆนะคะ ก็มีไข่เจียว ไชโป๊ผัดไข่ ข้าวต้มกุ้ง แล้วก็น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ ก็ทานอาหารอร่อยๆ วิวหลักล้านนะคะ กับวิวหลักล้านบรรยากาศดีๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ แวะมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทยไปได้ทุกที่ค่ะ อยากให้มาชมกันนะคะ